สวัสดีค่ะฮาลาเกเนาะวันนี้พามากินส้มตำอีกแล้วนะคะตั้งใหญ่ให้อ้อส้มตำดอลีเนาะอ้อเด็กไก่ทอดอันนี้โต๊ะกระถินนะคะโต๊ะกระถินนี่ภาษากะเหรี่ยง เรียนไม่ถูก <laughs> เนาะเอ๊ะอ๋อ อืมโพซุยโยเนาะ โพซุยโยแล้วไม่สาพี่เพียกว่ามันอะไรสิเนี่ยบ้านไม่สา เลอะท่านสองยาเขามากวยแล้วโพซุยโยหน่อย จะซาเป็นน้องมีเขาเนาะว่าดีแบบ เฮอ้อหน่อเฮอ้อส้มตำอันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ อืม คำหนึ่งก่อน อืม ส้มตำนี่แบบ ถูกปากเราเลยนะคะขออนุญาตใช้ช้อนนะคะวันนี้ นี่ตักไม่ค่อยถนัดด้วยค่ะ เพราะว่าชอบกินแบบ ส้มตำแบบเส้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะเวลาจับแบบ ไม่เต็มปากอะเออพูดง่ายๆ อืม อืม เส้นมะละกอก็กรอบ เก็บมาจากต้นเลยนะคะเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เอง ลูกไม่ใหญ่มากอันนี้ลูกหนึ่งนะคะเนี่ยได้แค่นี้เองเนี่ย เพราะว่าเท่านี้เองลูกเขาอะ เวลาตำกินคนเดียวก็ลูกเดียวเนี่ยพอดีเลยอะพอดีเป๊ะๆเลย อยู่โกจีด้วยซาดันด้วยเนาะซาเฉยๆแล้วไม่อยากจ่อยนะ อืม อันนี้ก็เก็บมา ค่าขนม <laughs> เพราะนี้แบบ ดู สวยมาก อืม อร่อย เพิ่มน้ำหนักตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วจริงๆอ่ะ แต่ว่ากับข้าวนี่เหมือนเหมือนข้าวเช้าข้าวกลางวันเลยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าออกไปข้างนอก ออกไปกินข้าวข้างนอกนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ มีตัวปั่นมาแล้วในตัวหนึ่ง ได้กลิ่นไก่นะคะมาแล้ว อ๋อ อืม ให้ดูส้มตำ ตำกีเอ็มแบบไม่ต้องพูดถึงอ่ะดู คำใหญ่ๆนะคะอืม อืม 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 วิดาขยันเนาะจะตัวเย็นอาบ้าจะสาคูพี่จ้ะ ถ้าเป็นแบบใส่น้ำนี่น่าจะกินไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าอันนี้เอาแต่เส้นไงก็เลยกินได้อยู่ อืม อืม อืมอืม อืม อืมสุดยอดอะ ตอนเด็กๆนี่แบบ ตอนที่เคยกินส้มตำครั้งแรกนะคะ เขาเออครูครูกับนักเรียนนะคะพี่ๆนะคะ จะตำ ใส่ถุงนะคะถุงละห้าบาทตอนนั้นจำได้ชอบมากเลยไปโรงเรียนนี่แบบถ้ามีตานี่คือต้องซื้อกินอ่ะ แต่ก็ถูก วันละห้าบาทนี่ ไปโรงเรียนไม่ได้ไม่ได้ถือทุกวันนะคะ ไปโรงเรียนบางทีวันละบาทวันละสองบาทเองตอนนั้นไม่ให้อ่ะ แบบ ถ้าแบบเออเหมือนเพื่อเพื่อพ่อหรือว่าเพื่อแม่ใหม่ไงเออจะให้ตังค์แล้วใช่ไหมคะ จะเก็บไว้ไปกินไปซื้อส้มตำที่โรงเรียนอย่างเงี้ยตอนเที่ยงแบบเขาใส่แบบ อะไรนะปลา ปลาร้าค่ะที่เป็นแบบ ตัวเป็นตัวตัวน่ะเออเป็นตัวน่ะแซ่บมากเลยน่าจะเป็นแบบตำอีสานวันนี้นะคะ อันนี้ใส่แบบ อันนี้แบบเราใส่แค่น้ำปลาใช่ไหมคะอันนั้นเขาจะใส่เป็นตัวเข้ามาด้วยอ่ะ จำได้เลยตอนเด็กๆเนี่ยสุดยอดมากเลย อืม อันนั้นแบบเคยกินครั้งแรกเนี่ยติดใจเลย ไม่อยากจะกินทุกวันตอนเที่ยงอ่ะ ติดอย่างเดียว เงินไม่พอ ได้กินเป็นบางวันนะคะไม่ได้กินทุกวันแต่ก็ไม่ใช่ว่าเงินหายง่ายๆเนาะ ห้าบาทนี่ถือว่าก็ราคาก็สูงอยู่แต่ก่อนอ่ะ ไม่อยากจะพูดเลยนะ พูดแบบนี้เหมือนรู้อายุเลยอ่ะเออ อืม อีกคำหนึ่งนะคะ อืม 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 ขอบคุณค่ะแล้วเบนมาบ๊ายบาย